เลย
อย่างนี้มันก็ได้หลายมันหน่อยแต่วัดหน่อย
ใช่
ช่อนตัวนั้นไปเลิกเลยทีเดียวกลับบ้าน
<laughs> ตัวเดียวกลับบ้านได้มันคนเดียว นี้ได้มันทั้งลำ <laughs> แต่บางมันก็มันนะเนาะ มันก็มันห้าก็ห้ากอะโอ้ <laughs> เอาออกมาให้หมดบ้าง ซีดซีดซีด สายขูดนี่ต้องซีด ทรงล่อนๆ
มันเมารถเลยว่ะรถจักรอ่ะ
บางทีเรากระตุก สูงหน่อยก็ได้ สายมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เออนะ นั่นแหละเอา
โอ้ย
อุ้ยรุดเอาปล่อยลงไปเลยปล่อยลงไปเลย
ไม่วะ
โหดเกินให้มันออกมั้งงี้แม่ปากฉีก
อันก็แข็งปานนั้น ยัง
ให้มันออกมั่ง โดน
เอ้ยเอ้ย
ใหญ่ใหญ่
ทำไมกดวะ
ชนแล้วชนแล้วเอ้ยใช่เปล่า
ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่
เอ้ยมันนี่แหละตัวใหญ่เออให้มันออกมั่งแม่เดี๋ยวขาด
ตกใจเลยนึกว่าโดนช่อน
เฮ้ยมีเถียงว่าใหญ่อยู่ เกยเปล่า
ใหญ่เว้ย ไม่เถียง ติดหลัง
นี่ติดปากอี เถียงด้วยวะเฮ้ย ขูดใหญ่ขูดใหญ่ว้าวมาแล้ว อายุ7 ขีด 8 ขีด เอามั่งครับต่อกันเลย โอ้โหคันหมดแอคโอ้โห โอ้ย จังหวะสตาร์ทครับ ขายใหม่เลยครับใครมากองนี้ครับ รวยพัง บางอยากตกก็อยากตกเอาไงดีวะเอาไงดีวะ เฮ้ย หย่อนเหยื่อไว้เดี๋ยวมันวิ่งมากินเอง โอ้ไซส์โล ไซส์นี้ จะอยู่ห่าง ไซส์นี้จะอยู่ห่างกองหน่อย ไซส์ ต่อนะ ขากล้องสักตัวเนี่ย เรายกขึ้นมามันสูงประมาณสักฟุตนึงอ่ะ มัน บางทีเราก็ตุกเบาสายมันนอนท้องช้างมันไม่ขึ้นไงมันจะเลียดดินมาเลียดดินมา มัวไปเรื่อยอ่ะ <laughs> เดามัวไปเรื่อย
มัวทีละ40-50 ตัวก็เอานะอย่างเงี้ย
ของในน้ำเราไม่เห็นมันเนี่ยเราก็ต้องคิดจินตนาการเอาไว้
แหม ไม่
นี่เอา พอให้มันออกมั่งให้มันออกมั่งแหมใจเย็น
โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่ชะโดแหม
ลืม
มันไม่เข้ากองหรอกมันไม่เข้ากอผักตบ
ลืม เหยื่อแม่งไหลมาเข้าเนี่ยโดน
ใช่ แล้วถ้าเราหย่อนตรงนี้มันจะไปนู่นเลย
ช่อนมาดูดไปเลยเด้
โอ้ยตายขูดมันใหญ่เกินถ้าดูก็ต้อง20 โลอ่ะ
น่าดูเว้ย
บังยังไง
เอาก่อน สู้เลยว่ะบังเอ้ย
เอามาแล้ว ลิ้นขึ้นแล้วครับ มาไอ้เจมต่อหันมานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันแหละตัวมันใหญ่ ไซโลไซโลตรงนี้ มุมเมื่อกี้มีแต่ซ้อมมือก่อน <laughs> มันอยู่มันเป็นฝูงๆอะตัวใหญ่ก็ใหญ่ตัวเล็กก็เล็ก
กล้องไอ้นั่นกล้อง
มันมีทริคของมัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ ปลาแต่ละอย่างมันกินไม่เหมือนกัน
ใช่
โหนี่ไซโลอัพ ยกได้ปะวะชิ้บหายแล้ว
อุ ยตัวนี้ ตัวนี้ เอามีปลาไป
เอามาด้วย
โอ้ตัวนี้มาได้ไง
ไซโล
มาจากไหน
อัพ เข้าเต็มๆสองตา ฟ้าซีด หาตัวแรกให้เจอแค่นั้นแหละเจอตัวแรกก็ มาอีกแล้ว
โอ้สวย
หมดเอา
ตัวกระปิด
เฮ้ย มีกระปิดหรอกมั้ง
โอ
โอ้โหให้ญ่ไซโลไซโล
ย ไหลเข้ามานี่โดนไหลมาเป็นโดน อ๋อ เงี้ยได้สนุกหลายตัว
มาครับกระต่าย ไซ 7-8 ขีดนั่นแหละยกขึ้นมาจับช็อกยกเลย ว้าว เฮ้ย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  ดูดไปแล้วดูดไปแล้วเอ้ยดูดอีกแล้ว นี่ไงดูดแล้วดูดไปแล้วดูดไปแล้ว
โดดยังไงมันก็จะเอาให้ได้เลย
เออตึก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 เอาจนเบ็ดเข้าปากอ่ะ
ไว้ ตายดุกว่ากระต่ายก็บางนี่แหละ
ขู่ตลอด ขู่ตลอดทริปเลยทริปที่แล้ว ถ่ายคลิปถ่ายนี่ไงเรือมันวิ่งตลอดไหม จ้องแต่ลิศจ้องแต่นั่นไหม วันนี้มานั่งตกอะมันเลย <laughs> อีก feel นึงคราวที่แล้วคลื่นมันใหญ่กว่านี้อีกนั่นน่ะ ตรงปุ๊บเอาปั๊บ จะไม่ให้เต็มลำทุกวันได้ไง <laughs> แป๊บเดียวขนาดออกมาช้าเนี่ย
อย่าเชื่ออย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น คุณไม่ได้มาสัมผัสเอง
หาทริคให้เจอ ระวังขามันจับตำลึกกันนะเงียงมันอะ แข็งโป๊กเลยอะ หาทริคให้เจอ เหมือนไอ้เกยอะ กินแล้ว ล็อกล็อก ดูดดุบดับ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 เฮ้ย พกกุ้งเป็นมายังไงได้ตัวแน่นอน เนี่ยกุ้งเป็นเรา <laughs> ดีตลอดเวลา เฮ้ยโอ้ เสียเส้นหมดมึงโอ้ ไม่ขาดมันดูไม่โดนเบ็ดเอ้าเอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้แม่น กัดให้แม่นนี่ครับกัดให้แม่นนี่ครับ โอ้กัดให้แม่นนี่ครับ เฮ้ยปลาอะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ยทำไมเข้ากองอ่ะ
ตอนว่า
ทำไมเข้ากองเฉยอ่ะ บ้าไปแล้ว โอ้โหสายเป็นแผลหมดเลย จบ